คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กควรมีผู้ใหญ่แนะนำ ไม่อย่าเสียอย่าหาทำ
ครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ค่าย joker นะครับผมนะกับเกมโรม่านะครับอยู่กับช่วงเย็นๆนะครับผมวันนี้ก็มาทุนห้าร้อยนะครับผมนะวันนี้ต้องแตกบ้างละมาเริ่มต้นสวยๆสักหกสิบแล้วกันนะครับสักห้ารอบนะฮะป่ะโอเคครับเต็มแถวคูณสองไปครับผมนะนะครับผมมาไปเราโอ้โหเต็มแถวอีกครับนะโอ้ไปสามร้อยครับไปครับสวยครับมาโอ้โหขวานมาถ้าเต็มแถวผมก็ถอนเลยนะรอบที่ห้าครับสวยครับบวกไปสองร้อยครับผมบวกไปสองร้อยยี่สิบนะครับนะขาดอีกยี่สิบสามสิบก็จะว่าจะถอนแล้วแหละนะไปอีกสักสองรอบครับไปครับผมสวยครับไม่เบ็ดคืนฮะตามด้วยโล่ครับผมมาเอาหมุนมาโอ้ยไม่มาวะไปฮะลงมาสี่ห้าดูครับผมไปไปครับผมย้ำไปทีมาขึ้นร้อยห้านะครับเปิดโทโบไปดูครับผมป๊าบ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 โคตรสวยมาหกสิบครับไปครับผมมาเอาหุ่นมาโล่มาช่องสามมามาครับมาเหยียบช่องแรกมาเลยไปเหยียบช่องสามมาเลยมาขึ้นเจ็ดสิบห้านะครับปิดไปเปิดโทโบดูนะครับผมสวยมาเหยียบมาโล่ไม่มาวะโอ้จากจะได้ถอนแม่งเป็นเสียสาดปีขึ้นมาแปดร้อยแล้วมาโล่มาปั๊บโอ้โหโล่ไม่มาได้ไงวะซึ้งซึ้งโอ้ยได้บิดคืนมาเหยียบเออสวยองุ่นมาสวยครับขวานมาขวานโล่มาขวานโล่มาฟับโอ้ยสิงโตเออเอามาเหยียบช่องสามมาเออมาโล่มาโล่มาเฮ้ยเอ้ยองุ่นมาสวยมามาเฮ้ยเกือบยี่สิบปีเกือบยี่สิบปีมาสิบปีก็ดีครับขอให้ฟันก็พอนะมาเฮ้ยบวกร้อยยี่ครับผมบวกร้อยยี่แล้วจะได้บิดคืนแล้วครับผมเฮ้ยฟันไปครับผมห้าสิบครับผมมามาฟันไปฟันไปลูกพ่อฟันไปฟันไปครับผมฟันไปเต็มแถวครับบวกร้อยห้าสิบคูณสองเข้าไปครับผมเหลือสี่รอบแล้วฮะจะได้ถึงพันไหมเนาะ เออฟันไป เออฟันไปครับผมมา เอ้ได้หนึ่งพันแล้ว สวยครับผม โอเคครับได้หนึ่งพันแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวมันมีเศษเจ็ดสิบห้านะเดี๋ยวเราเปิดวัดดวงอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะแล้วจะทำการต่อกันนะครับผมได้นิดๆหน่อยๆก็มา ฮึบฮึบ <coughs> มา เกือบได้เบ็ดคืนครับผมมา อ่าได้เบ็ดคืนครับผม อ่าได้เบ็ดคืน <laughs> ยังโชคดีนะฮะ ไปครับผม โอ้ยทำไมโบนัสไม่เข้าวะมาโล่มาช่องสองครับมา เฮ้ยโอ้ยนึกว่าจะได้เบ็ดคืนได้เบ็ดคืนอยู่นะครับผม ยุงแถวบ้านก็เยอะนะครับช่วงนี้ <laughs> ปอแปะปอแปะดีขนาดโอ้ยไม่เต็มแถววะบวกเจ็ดสิบห้าได้เบ็ดคืนครับ มาอยู่แต่เจ็ดสิบห้านี่แหละมาเปิดเทอร์โบไปครับผมไป
Ipok e nyato.
โอเคครับมาก็ถอนห้าร้อยนะครับผมนะแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมกราบสวัสดีครับผม